เป็น
สวัสดีครับพบกับช่องโกโกไลท์นะครับผม ก็มีของมาจากแม่เมย์หนองบัวลำภูนะครับผม ก็เปิดด้วยแล้ว กล่องหนึ่งนะครับ เป็นกระเป๋าครับผมเป็นกระเป๋าเนาะ อีกกล่องหนึ่งยังไม่ได้เปิดนะครับผมส่วนอีกอันนึงเป็นตะกร้านะเอามาไม่ได้นะครับของเต็มมือนะครับผม ก็เลยยังอยู่ที่ร้านมะต่อยนะครับ ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครนะครับผม
เอาแมสออก
อันนี้ มี กระเป๋า หนึ่งชิ้นนะครับผม
ก็ยกให้ดูซิมันไม่เห็นกระเป๋า ยกขึ้นอีก
กระเป๋าหนึ่งชิ้นนะครับ
หันหลัง เอาลงเอาลงเอาลง <coughs> แกะกล่องนี้สิ
อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋า เหมือนกันนะครับทรงเหมือนผู้หญิงเลย เดี๋ยวจะแกะดูด้านในครับ
ไอ้ก้าวอย่าวางแรง
นี่กระเป๋าผู้หญิงหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ อู้ทำไม
เป็นออกแนวผู้หญิงนะครับ
ฟ้าติโต
ออกแนวผู้หญิง
แนวอันนั้นสีอะไรอันอีกใบอ่ะ สีดำ
อันนี้น่าจะพายข้างมั้งเนี่ย
น่าจะสะพายแบบของพี่กัปตันก็ได้
นี่มันปักสายย้ายสายได้
พายแบบของพี่กัปตันเหรอหรือเปล่า อันนี้จะเป็นกระเป๋าแบบพายหลัง
เดี๋ยวเปิดดูด้านในครับ
ของผู้หญิงน่ารักนะ แล้วก็จะมีอะไรนะ <coughs> มะม่วงใช่ไหมมะม่วงกับ
มีมะม่วงเป็นตะกร้านะครับผม
อะไรนะกับ
กับอะไรน้อยอย่างหนึ่งจำไม่ได้
ปลาหมึก ใช่
น่าจะประมาณนั้น
ก็อยู่ในตะกร้านะคะ
โอ้โห
ก็เป็นน่าจะ
ไหน
มีราคาแพงแบบอยู่เนาะ
อ่ะ
มันมีกี่ซิปเหรอ
เปิดให้ดู มันมีหนึ่งแล้วก็สอง อุ้ยมีอะไรเนี่ยเครื่องอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรอ่ะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋า
ไม่เครื่องสำอางน้องปอนหรือเปล่า
คิวเพรส วีอะ ฟึง เอาทำไมมีเครื่องสำอางด้วย
ไป
<coughs> เอาก้าวเปิดดูกระเป๋าอื่นซิเผื่อมีอีก เพื่อนไหน
เดี๋ยวอันนี้เป็น
กระเป๋าเยอะจัง
มันมีรูเยอะมากครับ หมดแล้วนะครับผม
หมดแล้วในกระเป๋าใหญ่มีกระเป๋าโน้น
กระเป๋านี้ไม่มีอะไร
โอ้เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะเดี๋ยว เนาะอ่ะใบนั้นล่ะ
เดี๋ยวมา เปิดดูอีกตัวหนึ่งนะครับ
นี่ อันนี้จะเป็นสี ดำเขียวนะคะ
อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
กระเป๋าแรกไม่มีอะไร
อันแรก
กระเป๋าต่อไป เผื่อว่าจะมีเหมือนกระเป๋าแรกนะคะแอบมีของอยู่ข้างในหรือเปล่า
อุ้ย
อะไรอะ
มันจะมีของครับ มีอันนี้ครับ
อ๋อน่าจะเป็นยี่ห้อกับอ๋อนี่อะไรอะ
อันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเนาะเป็นน่าจะเป็นสติกเกอร์ติดอะไร
ไหนดูหน่อย มันคืออะไรอ่ะ
ยืนยันว่าของแท้ปะ
ไม่รู้คือกันนะ โอ้ ก็เป็นกระเป๋า2ใบนะคะ2กล่องใหญ่มากนะคะ ก็ ขอขอบคุณแม่มีนะคะน้องหนองบัวลำพูนะคะ
ไม่เมจากหนองบัวลำพูครับผม
ที่ส่งกระเป๋าสวยๆมาให้
ฝากลุงมนมาให้
แล้วก็ขอบคุณลุงมนด้วยนะคะที่
ครับผม
นำกระเป๋านี้มามอบให้ต่อนะคะที่ไปรับกระเป๋านี้มาให้นะคะเนาะกระเป๋าสวยมากเลยนะคะสวยมากนี่ ไว้น้องปอนจะสะพายแบบ เราเสียดายกระเป๋า มาช้าตอน หลังเราไปแล้วเนาะ
หลังเราไปเที่ยวมา
รู้สึกว่าคลิปของลุงมนเราเพิ่งดูไปเมื่อกี้นะคะคือ
ดูเมื่อเช้า
ลุงมนมาวันที่เราเดินทางพอดีนะคะเราก็เลย ไม่ทันได้ของพวกนี้นะคะเนาะ พัดนิดเดียวนะคะ ก็ขอบคุณแม่เมย์มากๆนะคะส่วนผลไม้ มะม่วงนะคะเราก็ดูแล้วในคลิปของลุงมนนะคะน่ากินมากนะคะกับปลาหมึกนะคะ
ครับผม ก็อุ้มมาไม่ได้ครับ
อุ้มมาที่ห้องไม่ได้แต่เดี๋ยวเราจะกลับมาเอาไปเอาอีกทีปลาหมึกนะคะน้องปอนชอบมากเวลาเราแกงหน่อไม้นะคะเราใส่ปลาหมึกแห้งน่ะมันจะหอมมันจะนัวมากๆเลยนะคะ
ออกปลาหมึกแห้งไปนั้นบอก
ใช่ไอ้ก้าวสะพายให้ดูหน่อยสิ สะพายให้ดูหน่อย
เขาสะพายกันยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยว แบบนี้หรือเปล่า
มันเป็นหนังอย่างดีเลยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับผม สะพายหลังหรือเปล่า ผมสะพายไม่เป็นนะครับ
สะพายหน้าสิสะพายหลังของก็หายสิ
นึกว่าสะพายแบบ อะไรแบบเนี้ย
ไม่ เหมือนเด็กเลย
<laughs>
เอ๊ะน่าจะเอาไปฝั่งนี้หรือเปล่า
น่าจะประมาณนี้มั้ง
ไม่เอาสายมาฝั่งนี้ เอาสายข้ามมาฝั่งนี้ หรือเปล่าเอ๊ะยังไง
แล้วมันก็ทางเดิม
ไม่ หมายถึงแบบนี้แบบนี้แบบนี้เอาดู แบบนี้หรือเปล่าอ่ะพี่ก็ยังงง
ไม่ใช่มันจะเป็นแบบนี้
<laughs> ไม่ก็เราปรับสายได้ไง
แบบเมื่อกี้แหละ อ๋อเนี่ย
ก็เอาแบบที่เราถนัดนั่นแหละเราก็ไม่รู้ หรือว่าสะพายข้างแบบ
แต่ว่าฝั่งนี้มันเราจะไม่มีซิป
หรือว่าสะพายข้างแบบผู้หญิงหรือเปล่า โอ้ยเก้า
ข้างไหนแบบนี้
มันดูแบบ อย่าวางแรงนะสงสารกระเป๋า
แบบนี้แหละถูกแล้วเนี่ย ว่าเราจะได้เราก็รูดซิปพุทจบเอาเลย
โอ้น่าจะเป็นยี่ห้อเนาะ ขอบคุณแม่เมย์หน่อย
ขอบคุณแม่เมย์อีกรอบนะผมเนาะ
ก็ไม่คิดว่า
สำหรับ กระเป๋า มี2 ใบนะผมตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นของผู้หญิงเนาะ
ทำไมหน้าแหละใช่เลย
ให้น้องปอนใช้ครับ
สะพายอันนี้ให้ดูหน่อยสะพายอันนี้ให้ดูหน่อย สะพายได้ไม่เป็นไร
สะพายไม่ได้ครับมัน เราต้องปรับสาย
ต้องปรับสาย
บ่ได้ <laughs> สายสั่น
อ่ะแล้วเราจะสะพายได้เหรอ
ต้องปรับสายเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าอันนี้เอาถือแบบถือหิ้วอ่ะถือหิ้ว นี่นะคะเวลาเราถือเราอะไรนี้มันก็โอ้โห ดูสวยอ่ะมันเป็นสีน้ำตาลแต่ว่ามัน เป็นหนังเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะ กินมะม่วงนะคะเนาะมะม่วงกับ เดี๋ยวตอนเย็นเราอาจจะทอดปลาหมึกเราได้แล้วอาหารเย็นมื้อนี้นะคะ
เอามาทอดหมึกข้างนอกเลย
ก็ ขอขอบคุณ แม่เมย์นะคะหนองบัวลำพูมากๆแล้วก็ขอขอบคุณลุงมนมากๆขอบคุณแม่ต๋อม ช่างพงนะคะที่เก็บของไว้ให้ด้วยนะคะเนาะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ